อืมยิงฉลับ อือหือกระลิมปะทูก ยิงฉลับไหมไปเหีย โอ้โห แต้มแหลกผาดไปแล้วครับ เอาไหมเอาไหม โอ้โดนตะเพียนป่ะ ตะเพียนครับตะเพียน โอ้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ โอ้โห นี่ครับ ตะเพียนครับ โอ้ สองโลปะกันดิ <laughs> ไปครับแต้มแรกครับครับผม แต้มแรกครับ สวยๆ ไปครับลุยต่อลุยต่อ ไปครับลุยต่อ โอ้ล้มเห็นเนาะประเด็นประเด็น โดนก่อน โดนไหม เงียบกิ๊บ อยู่ลึกครับนอนปืน ปนินครับปนิน โอ้ นี่ครับ สวยเนาะ หกเจ็ดขีดน่าจะมี ไปครับแต้มที่สองละ ลุยต่อ ปานินปานิน โดนให้กล้าดักปิ้งไง เรียบร้อยปานิน เรียบร้อยครับปานินปานิน มามามา อย่างนะ คือวันนี้ครับมา เข้ามาเข้ามา วันนี้นะ โอ้ มาละมาละ นี่ครับแต้มที่สามสวยๆเนาะ โอเคครับ มีกับไส้ๆนี่นะสวยดี โอเคครับลุยต่อครับเก็บปลากัน ไป ตะกี้ผมป้านนวลจันทร์ครับ โอ้ยังใหญ่ครับเพิ่มยางผมเส้น ใส่ยางผมเส้น พอผมกำหายไปแล้วเนาะโอ้เสียดาย อยู่ระยะไกลครับประมาณสามสิบเกือบสี่สิบเมตร โอ้เสียดาย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนขึ้นเก้าบนนะครับ สูงหน่อย โอ้เสียดาย วันนี้เงียบกิ๊บ ไปครับผมกลับบ้านดีกว่า วันนี้ได้สามแต้มครับ เดี๋ยวไปพอผลงานเนาะสามแต้มนะครับ นี่ครับผลงานของผมวันนี้เนาะ สามแต้มเดี๋ยวไอ้บ่าวจังพอนะครับ เดี๋ยวจังพอนะครับเนาะ ตอนนี้มี โอ้โหสองโลหก สองโล สองโลเป๊ะปัดเศษออกฝั่งเนี่ย โอเคครับผม วันนี้แค่นี้ครับสามแต้มสวยๆครับผมสวัสดีครับ